นี่อยู่นี่ค่ะน้อง เจ็บหน่อยนะคะ เพราะรื้อตั้งแต่ข้างใต้เลย ไหวไหมคะ
ไหวไหวเขาถามว่าร้านอยู่ไหน
ไหวไหว
ไหวไหม เจ็บ
เจ็บเจ็บร้านอยู่นราธิวาส ซอยประชาภิรมย์ค่ะ เยื้องกับนานาอพาร์ตเมนต์ เจ็บไหมคะ ลูกค้าตอบค่ะ
ไม่เจ็บเลย สบายมาก
เรามีการบังคับขู่เข็นลูกค้าให้ตอบแบบสวยหรูมาก ถามว่าเจ็บไหมก็เจ็บละค่ะ แต่มันก็ได้เจ็บแบบทนได้ กับต้องทนเจ็บเท่าที่มันมีอยู่อะค่ะ มันจำเป็นต้องขึ้นทั้งยวงค่ะอันนี้ เจ็บหน่อยนะ ทนหน่อยนะคะ กวาดมาแล้วตั้งแต่ข้างหลังนู่น อืม อย่าเพิ่งดับก่อนนะไฟนะ นั่น มาดับอะไรตอนไหนล่ะจ๊ะ สอง
อ่า ไฟดับ
ไฟดับค่ะ เดี๋ยวมาไหม โอ้เป็นพระกรุณามากเลยค่ะ
อ่า มาแล้ว
เลื่อนไปช่องอื่นไม่ได้เลย ฮ่ายกัดฟันลุ้นตาม ใช่ไหมใช่ไหม ไฟอย่าเพิ่งดับก่อนนะ ขอนี้เสร็จก่อน เคสนี้เสร็จก่อน ต้องตัดเล็บออกก่อนนะ ไม่ไหวบอกนะคะ ได้ได้พักแป๊บนึง แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยตัดต่อ จำเป็นจริงๆต้องตัดอัน <coughs> ของเสียออกให้หมดเลย แล้วก็เลี้ยงใหม่ เพราะว่ามันผุตั้งแต่โคนเลยค่ะ เจ็บไหมคะ ภาวนา เจ็บนิดนึง ภาวนาให้ไฟไม่ดับนะ ไหวไหมคะ โอ้โห หนังแบบ เห็นหนังใหม่เลยแหละ เขาบอกว่าไปช้าๆได้พระเล่มงามดูซิจะได้งามไหม <laughs> แสบนะคะ ฉีดยาชาไหม ไม่ได้ฉีดค่ะ แอบเจ็บ ตัดทางนี้เจ็บถึงทางนู้นเลยนะ <laughs> แอบเจ็บ แอบเจ็บ